สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ของเราค่ะ วันนี้ยายหนอมกติพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราทุกคนมาเก็บลองกองจ้าเพื่อนๆจ้ามาเก็บลองกองเนาะลองกองก็เหลืออีก 2-3 ต้นก็จะหมดแล้วล่ะจ้าเพื่อนๆจ้านี่ มาเล็มมาเก็บออกเบิดจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าคันนานเบิดกันนั้นได้แต่งกิ่งเนาะจ้าเพื่อนๆเก็บให้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆเฮาเก็บล้างบางไปเลยล่ะจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้หน่วยเล็กหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หน่วย นั่นก็สิเก็บออกให้เบิดเกลี้ยงต้นล้างต้นแล้วจ้ะมื้อนี้จ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่ามันก็จะได้แต่งกิ่งแต่งหยังให้เพิ่นก็สิลาโพดเนาะจ้ะเพื่อนๆขนานแล้วนานทั่วก็สิบ่ได้บำรุงง่ายได้แต่บ่ได้แต่งกิ่งให้ก็สิบ่ทันหมู่จ้ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็เลยสิเก็บหน่วยน้อยหน่วยใหญ่สุกบ่สุกก็ บ่ทันสุกก็สิเอามาบ่มกินเอาเจ้าของคันหน่วยบ่ กิ่งใดบ่ทันสุกก็สิมาบ่มกินเอาจ้ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละก็สิได้เก็บลงเบิดละมื้อนี้จ้ะพี่น้องก็ได้ 2-3 ตะกร้าแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าป้าแล้วก็สิเอาเมือ ขายอยู่ศรีราชาจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยสิ เก็บให้เราจ้ะมื้อนี้เก็บล้างต้นไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แต่งกิ่ง แต่งกิ่งแต่งสวยให้เขาเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่งกิ่งให้เขาแล้วก็เราก็สิได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เขาเก็บใส่กระป๋องแล้วก็หย่อนลงมาแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าผู้หนึ่งก็เก็บผลอยู่ทั้งต้นเก็บทั้งต้นละอายแล้วเก็บทั้งต้นยายหนอมก็สิบ่ถนัดปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆจ้าใส่บันไดครับ บันไดสูงก็ย่านนั่นเนาะก็ระวังความปลอดภัยก็ผู้หนึ่งก็ได้จับบันไดไปทั้งรุมแล้วจ้ะเพื่อนๆได้หลายตะกร้าเติบแล้วนี่ได้ 3-4 ตะกร้าแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้าคาดว่าสิบ่ได้จาก5 ตะกร้า6 ตะกร้าอยู่บ่แล้วเบิดเนาะเล็มเก็บเบิดทุกต้นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็สิได้แต่งกิ่งให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องอีกต้นนึงอีกจ้ะเพื่อนๆรวมแล้วก็สิได้เก็บ3ต้นนำกันจ้ะพี่น้องหลายสิบ่ดกปานใดเนาะเพราะว่าเฮาก็เหลือสุดท้ายแล้วเฮาก็สิได้เล็มเก็บแล้วเฮาเก็บไปสุดนึงแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้ก็สิจงไว้กิ่งใดที่มันสุกบ่ทันเต็มที่เฮาก็สิเก่งไว้จงไว้ตั้งแต่ตอนก่อนหน้านั้นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ก็ย้อนลงมา เก็บแล้วก็ย้อนลงมาบาดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะผู้รับอยู่ทั้งลุมก็รับอยู่ทั้งลุมจ้ะเพื่อนๆรับแล้วใส่ ตะกร้าไว้นี่จ้ะพี่น้องเฮาก็สิเล็มเอาหน่วยก็สิบ่งามปานใดเพราะว่าเพิ่นเป็นลองกองที่เล็มแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะหน่วยก็สิเป็นกระซ่าแหน่จักหน่อยเป็นกระปุกก็มีเป็นกระซ่าก็มีเนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นเอิ้นกระซ่าค่ะหน่วยห่างๆจ้ะพี่น้องจ้ะค่ะหน่วยบ่เป็นพวงหน่วยห่างๆก็สิเอิ้นกระซ่าเนาะเฮาเก็บเอาลงมาแล้วเฮาก็สิได้มาแต่งกิ่งเอาใส่ตะกร้าไว้แล้วเฮาก็สิมาแต่งกิ่งแล้วจ้ะพี่น้องยายหนอมก็สิเป็นผู้แต่งพวงให้เพิ่นก็ พวงใดบ่งามกระปุกใดบ่งามเฮาก็สิจัดสรรแต่งให้มันดูดีเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาก็สิเอาไปขายก็ให้ดูดีสวยงามนำพร้อมเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะหน่วยใดอันเน่าหน่วยใดเสียเฮาก็สิเก็บออกให้เรียบร้อยเคลียร์อยู่ตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะหน่วยกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่กิ่งน้อยและหน่วยใดมันทรงบ่ดีดูบ่ดีทรงบ่งามเฮาก็สิ เก็บออกคัดออกล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเฮาก็สิคัดไปให้แล้วแต่พี่เลยนะจ้ะเพื่อนๆส่งให้ป้าแล้วเลยไปเรียบร้อยเลยป้าแล้วก็สิไปขายทั้งศรีราชาเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ทางเฮาก็สิจะถูกแน่อยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะทางเฮานี่ก็สิ บ่แพงจ้ะพี่น้องออกจากต้นนี่ก็สิประมาณ20 25 บาทประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้ะโลละ20 บาท25 บาทประมาณนี้ป้าแล้วก็ตั้งเอาไปขายให้นำเนาะแล้วก็ให้25 บาทจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ให้25 บาทเนาะจากกระป๋อก็ขายอยู่ต่างว่าไปขายซอยขายซอยน้องเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็จะเล็มเอาอันใดหน่วยใด กระปุกใดบ่งามเราก็สิตัดแต่งกิ่งออกให้ดีๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อความสวยงามเนาะเราก็ ให้งามๆแต่พอเราเอาไปขายเราเอาไปขายคันบ่สวยบ่งามลูกค้าเพิ่นก็สิ ดูบ่งามตาก็สิขายยากเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะว่าซั่นซะเนาะว่าซั่นซะก็ได้หลายเติบรวมแล้วก็สิได้ประมาณ6ตะกร้าล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะได้6ตะกร้าพอดีแล้วได้ พอดีแล้วได้6ตะกร้าล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะค่ะคลิปนี้นำก็ขอจบไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าก็ กันชอบกันมากก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นเด้อจ้า
สวัสดีจ้า